เรียนรู้กับเราได้ทุกวันทางช่องสนุกเรียนรู้ เพียงกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ เท่านี้ท่านก็จะไม่พลาดการเรียนรู้ดีๆในคลิปต่อไปแล้วล่ะครับ
ครับ สวัสดีครับ สวัสดีทุกท่านนะครับ สำหรับในคลิปนี้ในเรื่องที่เราจะมาพูดคุยกันนะครับ ผมได้นำสาระความรู้ในเรื่องของการดูแลสุขภาพตับของเรามาพูดคุยกันนะครับ เป็น แปด เคล็ดลับดูแลตับให้สุขภาพดีนะครับ ซึ่งจัดทำและเผยแพร่ความรู้โดยโรงพยาบาลจุฬาลงกรณ์สภากาชาดไทยนะครับ วิธีที่หนึ่งก็คือหลีกเลี่ยงเครื่องดื่มแอลกอฮอล์นะครับ เพราะว่าแอลกอฮอล์เนี่ยเป็นสาเหตุของภาวะตับอักเสบเฉียบพลัน ตับอักเสบเรื้อรัง และโรคตับแข็งนะครับ สอง งดการสูบบุหรี่ ทั้งการสูบเองและควันบุหรี่มือสอง ก็คือผู้อื่นสูบนะครับ และเราก็สูดดมเข้าไปนะครับ สาม หลีกเลี่ยงพฤติกรรมเสี่ยงต่อการไปรับเชื้อไวรัสตับอักเสบ และพยาธิใบไม้ในตับ เช่นการรับประทานอาหารสุกๆดิบๆ โดยเฉพาะเนื้อหมู อาหารทะเล ปลาร้า ปลาน้ำจืดที่ไม่สุก การมีเพศสัมพันธ์ที่ไม่ป้องกัน การสักหรือใช้เข็มฉีดยาที่ไม่สะอาด สี่ หลีกเลี่ยงการรับประทานอาหารเก่าเก็บ อาหารแปรรูป หรืออาหารผ่านการปรุงแต่ง เพราะอาจมีสารเคมีหรือสิ่งปนเปื้อนได้ เช่น สารโลหะหนัก สารก่อมะเร็ง หากหลีกเลี่ยงไม่ได้ ก็ควรรับประทานอาหารในปริมาณน้อย หรือนานๆรับประทานทีนะครับ ห้า ไม่ควรใช้ยาโดยไม่มีข้อบ่งชี้ หรือซื้อยามารับประทานเอง ยาบางชนิดเนี่ยอาจมีผลข้างเคียงต่อตับได้นะครับ หก ออกกำลังกายในระดับความหนักที่เหมาะสม ระยะเวลาที่นานพออย่างต่อเนื่องสม่ำเสมอ เจ็ด ควบคุมน้ำหนักไม่ปล่อยให้มีรูปร่างอ้วน ซึ่งเป็นสาเหตุของภาวะไขมันพอกตับ แปด ฉีดวัคซีนป้องกันไวรัสตับอักเสบ เอ และ บี นะครับ และนี่ก็คือ แปด เคล็ดลับการดูแลตับให้สุขภาพดีนั่นเองนะครับ สำหรับในคลิปนี้ก็คิดว่าน่าจะเป็นประโยชน์พอสมควร เดี๋ยวเรามาติดตามข้อมูลข่าวสาร และเรียนรู้สาระดีๆกันในคลิปหน้านะครับ สำหรับในคลิปนี้สวัสดีครับ